สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอน ครับเกี่ยวกับการเปลี่ยน สัญลักษณ์ เมาส์นะครับอย่างที่เห็น อันดับแรกสุดเลยนะครับก็ไปเปิด นะครับไปที่ เว็บ Google เนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า cursor นะครับพิมพ์คำว่า cursor ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cursor ครับ กดเข้าไป จากนั้นก็จะมีคำว่า cursor4u.com เนี่ยครับคลิกเข้าไป นะ ทีนี้มันก็จะมี cursor ให้เราเลือกนะครับ เราก็จะไปเลือก สมมุติว่าเราเลือกเป็น แบบนี้ นะ เราต้องการตัวไหน สมมุติว่าเราต้องการ ตัวนี้นะครับเราก็คลิก จากนั้นมานะครับเราก็จะไปคลิกที่คำว่า ดาวน์โหลด นะครับหรือว่าเราจะไปเลือก ตัว cursor เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะไปหาเลือก ตัวที่เราชอบ นะครับ อันนี้มันไม่มาเป็นเซตมันก็จะมาเป็นเฉพาะ pointer ก็ดาวน์โหลดได้ นะครับ สมมุติว่าเราจะเลือกเป็น ตัว pointer ตัวไหนดีสมมุติว่าเป็นตัวนี้ นะครับ นะ เราก็กดดาวน์โหลด จากนั้นมันก็จะมาอยู่นี่ก็จำชื่อไว้นะครับเซต116เลยประมาณนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ไหนก็คือมาอยู่ที่ดาวน์โหลด เราก็แตกไฟล์มันมานะครับ แท็กตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด extract ตัวนี้นะครับแล้วก็มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาอย่างนี้ นะให้เราเลือก นะถ้ามันมีให้ install เราก็ install ได้เลย
งั้นเราก็มาเลือกเป็นตัว
ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะ โดยการไป เข้าไปที่ Control Panel นี่นะครับ จากนั้นก็ไปเลือก ที่เมาส์ นะ Pointer เนี่ยครับแล้วก็มากดตรงคำ browse ตรงนี้นะ กดคำว่า browse ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกว่ามันอยู่ที่ไหน ดาวน์โหลดใช่ไหม ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้สมมติเราเอาแบบแรกเนี่ยนะครับ ก็กด Open กด Apply แล้วก็กดโอเค ก็เปลี่ยนละ เห็นไหมครับ นี่ก็เปลี่ยนให้ละ เราสามารถเลือกได้ สมมติว่าเราต้องการที่จะเลือกตัวอื่นนะครับ เราก็ทำวิธีเดิมนะเข้ามาที่เคอร์เซอร์แล้วก็ไปเลือก สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Control Panel แล้วก็ไปทำอย่างขั้นตอนที่บอก ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้ ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เอง